สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวมาเก็บมะกอกป่าครับผมกับเฟสการช่างนะฮะ วันนี้มะกอกป่าของเราก็จะล่นนะฮะฤดูกาลนี้นะครับผม ก็ดกอยู่นะครับ มะกอกป่าที่เราปลูกนะฮะ มีกี่ลูกครับ มีกี่ลูก มีกี่ลูก เยอะใช่ไหม เยอะไหมครับ อยู่ไหนมั่ง โอ้อยู่ข้างนอกก็มีใช่ไหม เอาเอานี้ไปด้วย ถือนี้ไปด้วย นะไปข้างนอกนะ ไหน ไหน อ๋อนั่นไง ไปไปข้างนอกนู่นนะร่วงร่วงเต็มเลย ไปอันนู้น นี่เราก็มาเก็บมะกอกนะครับผม มะกอกป่าที่สวนเรา ร่วงหล่นนะฮะ มอดได้ปะระวังติดเสื้อนะ ร่วงเยอะใช่ไหมครับ นี่เราก็มาเก็บมะกอกป่านะครับผม ที่ปลูกไว้นะฮะ นู่น จะเหยียบแล้วจะเหยียบแล้วนะ จะเหยียบแล้วข้างหลังนะเห็นไหม ข้างหลังนะจะเหยียบแล้วนะ มีกี่ลูก นี่นี่อีกลูกนึง มะกอกป่าที่สวนเราปลูกนะฮะตอนนี้ก็เริ่มร่วงนะผม กำลังร่วงเยอะเลยนะฮะ นู่นนู่นนู่น ในป่าอ้อยเขานู่น สองลูก เห็นไหม นี่มะกอกป่านะผมที่สวน ก็กำลังร่วงนะฮะ ลูกก็ดกอยู่นะครับผม ดกอยู่นะฮะมะกอกป่า ตอนนี้กำลังร่วงนะฮะ มีกี่ลูกได้กี่ลูก สี่นี่ นู่นอีก นี่ไหม ตอนนี้ก็เริ่มร่วงใส่ไรอ้อยเขานะฮะ มีปะ เอาจะเหยียบแล้ว <laughs> นู่นอีกนู่น นู่นข้างหลังอีก นู่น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 เนี่ย เออ กี่ลูก แต่เยอะนะ ทางนู้นเหรอ ทางนู้นมีปะ มีไหมทางนู้นเนี่ย เตรียมก็จะเยอะนะ มะกอกป่านะครับผม อันนี้เราก็ผลผลิตที่เราปลูกเองนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ ผลผลิตแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะฮะออกลูกมาให้เราได้เก็บกิน กับมะกอกป่านะฮะ นี่ก็เป็นมะกอกที่เอาไว้ใส่ส้มตำนะฮะ ใส่ส้มตำใส่ต้มปลาใส่อะไรนะฮะ ก็ดกอยู่นะครับผมปีนี้ดกกว่าทุกปีนะฮะ อันนี้เขาก็จะออก ปี ปีต่อปีนะฮะเหมือนออกปีนึงออกสองหนนะผม กอกป่าต้น ดูใต้ฝั่งนู้นดิ ดูฝั่งนู้นดิ ดูใต้นู้นดิ วันหนึ่งก็จะร่วงก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็ถ้าเขา ใกล้ๆช่วงปีใหม่เขาก็จะร่วงเยอะนะฮะก็จะร่วงเยอะอยู่ อันนี้เราก็เก็บแช่ช่องฟิตไว้นะฮะเอาไว้ ก็กินตลอดทั้งปี ฤดูนึงก็กว่าเขาจะ ร่วงมาอีกก็ อันนั้นอยู่นะฮะ มีไหมครับ มีไหมเอ่ย อยู่ข้างในนี้ยังไม่ได้ดูหรือมั้ง นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างในนู่นอีก ข้างในนู่นยังเก็บไม่ทันหมดเลย เห็นไหมนู่น เห็นไหมนู่นเนี่ย เห็นไหม ดูข้างนอกกัน ดูข้างนอกให้หมดกัน หมดยัง มันก็จะร่วงอยู่ข้างในป่าอ้อยเขาด้วย ดูดิ มีปะ หมดยัง หมดยังหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเก็บข้างในนี่ มีไหม หมดแล้วมั้ง ตอนเช้าก็มาเก็บก็จะได้ประมาณนี้นะผม ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะแต่ละเช้าไหนมาดูดิ แต่ละเช้าก็ได้ประมาณนี้นะผมสำหรับมะกอกป่านะฮะ ก็ได้ทุกเช้านะฮะ ได้ปะ ระวัง ลวดหนาม นี่นี่นี่ลูกนึง ไปเก็บลูกนึงกันไป เก็บลูกนึงดิ ในนี้หมดยังได้ดูยังนี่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  นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม เดี๋ยว ทางนู้นยังไม่ได้ดูเลยนะลองเดินไปดูทางนู้นดิ กิจกรรมแล้วก็มาเก็บมะกอกป่านะครับ ตอนเช้า ดูดูข้างในมีปะ มีไหม ดูดูข้างหลังด้วยมัน กิ่งนี้มันลงมาเยอะอยู่ ดูข้างหลังนี่มีปะ ดูข้างหลังดิป่าตาลดูหลังป่าตาลดิ ดูข้างหลังต้นตาลดิ ฝั่งนี้ ข้างใน มีไหม มีปะ นี่เราก็มาเก็บมะกอกป่าได้กี่ลูก ได้สามลูก ไปดูตรงนู้นดิ ทางนู้นก็มีหลายลูกอยู่ ไปดูข้างในดิ ข้างในนู้น เออน่ะเดินไป เออน่ะอยู่ข้างหน้าเนี่ย เหยียบแล้วมั้ง อยู่ใต้ต้นไม้แดงนะ ลองดูดิ เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ตรงต้นไม้แดงไม่ใช่เหรอ เนี่ย ใช่ไหม
เน่า
เน่าเหรอ แล้วทางนู้นล่ะดูทางนู้นดิ เห็นไหม กิจกรรมยามเช้ากี่ลูก เออนั่นน่ะ
เน่า
ไม่เน่าแล้วใช้ได้อยู่ ได้อยู่เออไม่เป็นไร ข้างในนู้นล่ะ ดูในนู้นดิ มีไหม มีป่ะ อืม มีกี่ลูก ข้างล่างนู้นยังไม่ได้ดูเลยไปนู้นด้วยไปข้างล่างนู้น ขอบสระไปดูขอบสระ ไปดูที่ขอบสระด้วย มาดูขอบสระกัน มีไหมครับ นี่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 เออ นี่อีกนี่อีก นี่ นี่อีก ข้างบนมีปะ ข้างบนมีไหมครับ แถวนั้นมีปะ อยู่ใต้ใบไม้มีปะ โอเค หมดยัง หมดยังครับ มา มางี้ วันนี้เราก็มาเก็บมะกอกป่านะครับ ได้เยอะไหมครับ เอามาดูสิครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับประมาณนี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชม สวัสดีครับ